ไปฟังคำตอบเก้า จิรายุหลังจากที่ป๋อมแป๋มแย่งช่อดอกไม้กับวี วิโอเลต เป็นอีกหนึ่งสีสันของงานแต่งสำหรับการรับช่อดอกไม้จากเจ้าสาว ล่าสุดงานแต่งก้อย ตูน งานแต่งของสาวอินดี้จุนจุนพัชชา นางเอกหนังมาริสแฮปปี้ ริสแฮปปี้กับหนุ่มนอกวงการ ก็มีผู้โชคดีอย่างยายหรือที่เรารู้จักกันดีป๋อมแป๋มนิติชัยชิตาธรเป็นผู้ที่สามารถคว้าช่อดอกไม้ได้จากทั้งสองงาน พร้อมทั้งหาหนุ่มๆในดวงใจ ล่าสุดยายป๋อมแป๋มก็ได้เผยคลิปสอบถามความรู้สึกกับหนุ่มหล่อเก้า จิรายุว่าคิดเป็นอย่างไร ที่ยายแย่งดอกไม้มาจากวี วิโอเลตในงานแต่งของจุนจูน งานนี้หนุ่มเก้าก็ยิ้มเขินๆและตอบกลับสั้นๆว่าขอบคุณครับ แถมถ้างานนี้สาววีรับได้ช่อดอกไม้จริงๆ หนุ่มเก้าจะว่ายังไง